สวัสดีทุกคนฉันชื่อสุมาลีและฉันตัดสินใจที่จะบอกคุณทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะซื้อ t-chrome ฉันแน่ใจว่าคุณมาที่วิดีโอนี้เพราะคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ ดังนั้นฉันจึงมีคำเตือนที่สำคัญสำหรับคุณ คำเตือนที่สำคัญประการแรกเกี่ยวกับ t-chrome คือสถานที่ที่คุณซื้อเนื่องจากปัจจุบัน t-chrome จำหน่ายบนเว็บไซต์ทางการเท่านั้น ฉันบอกคุณเพราะคุณสามารถหา t-chrome ปลอมได้ในตลาดอื่นๆ ดังนั้นโปรดใช้ความระมัดระวังในการซื้อ และเพื่อช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของกลโกงเหล่านี้ฉันจะทิ้งลิงก์ที่ปลอดภัย 100% ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ด้านล่าง ดังนั้นคำถามคือ t-chrome ใช้งานได้จริงหรือและคำตอบคือใช่ t-chrome ใช้งานได้ t-chrome มีส่วนผสมจากธรรมชาติที่คัดสรรแล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในการช่วยลดน้ำหนัก t-chrome เร่งกระบวนการแปลงพลังงานเพิ่มกระบวนการเผาผลาญไขมันลดความอยากอาหารและป้องกันการสะสมพลังงานส่วนเกิน ด้วย t-chrome กระบวนการลดน้ำหนักทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอด 24 ชั่วโมง t-chrome สามารถใช้ได้โดยไม่คำนึงถึงอายุและเพศ ใช่แล้วคุณสามารถไว้วางใจผลิตภัณฑ์นี้ได้มีคนจำนวนมากที่มีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกับ t-chrome และคุณก็ได้รับผลลัพธ์เช่นกัน อย่างไรก็ตามพึงระลึกไว้เสมอว่าร่างกายแต่ละคนจะมีปฏิกิริยาไม่เหมือนกัน สิ่งนี้ค่อนข้างชัดเจน แต่ฉันกำลังพูดสิ่งนี้เพื่อให้คุณปฏิบัติตามความเป็นจริงเกี่ยวกับการรักษาและความคาดหวังของคุณ เพื่อให้t-chrome ทำงานได้คุณต้องทำการรักษาอย่างจริงจังคุณต้องทานทุกวันมิฉะนั้นคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีและคุณจะหงุดหงิดเล็กน้อย สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้ก็คือ t-chrome ไม่มีผลข้างเคียงเนื่องจากเป็นธรรมชาติ ดังนั้นฉันจึงอยากบันทึกวิดีโอนี้อันดับแรกเพื่อบอกคุณว่าให้ระวังว่าคุณกำลังจะซื้อ t-chrome จากเว็บไซต์ใดและถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์นี้ให้ปฏิบัติอย่างถูกต้องจริงจังกับมันอย่าลืมว่าผลลัพธ์ของคุณจะแตกต่างจากของคนอื่นมากเพราะร่างกายของคุณทำงานในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณได้และฉันก็หวังว่าt-chrome จะช่วยปรับปรุงชีวิตของคุณได้อย่างมากและมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายที่ผลิตภัณฑ์นี้ส่งเสริม